สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องผู้ชมทุกท่านครับ นี่กติพามา ยามเบ็ดครับใส่เบ็ดเนี่ยลูกปลาไว้วัน มาเบิ่งกันว่าที่หมานมาครับพี่น้อง ใส่ในแม่น้ำเจ้าครับ รุ่นของไงครับ ไปครับ ไปครับพี่น้อง โอ้นั่นนั่นนั่น มาแล้วบานเนี่ยคันเบ็ดจุ่มน้ำแล้วครับพี่น้อง ของไงบาน แค่ละ นี่ครับพี่น้อง โอ้โหปลาข้าวตัวเนี้ย เจอแล้วครับพี่น้องปลาข้าวครับ
คือบัง
โอ้ปลากาย
ไกลติ
ปลากายปลากาย ปลากาย พี่น้อง
เออ
โอ้ตัดบ่ถึง อ๋อมาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับ เช้านี้ ติดดวงน้อยตอนนี้
อืม
ติดดวงน้อยดีด้วยบ่หักเนี่ย ไว้คันว่าปลาข้าวคือบ่มีหนวดวะ
อืม
ว่า ก็ดีแท้ ครับพี่น้อง ปลากายครับ แต้มแรกปลากาย
อืมโอเค
ใส่3 โลได้อยู่ครับพี่น้อง นะครับลุ้นกันต่อครับ
ก็สีแดงคือเก่าติ
โอ้คันนี้เป็น ไอ้ดูน้ำเลยนี่พี่น้อง กลับเข้าไปหมุนเข้าไป นี่หยัง ใบไม้ติ
ไม่เป็นไร
ว่าแม่นหรอกว่าแม่นหรอกไปไปเบิ่งคันไหม
เรื่องบ่
มอ ไปไป
มันช่องช่อง
โอ้ยเฮ็ดปันพายเรือบ่เป็นเท่าเดี๋ยวนี้ พายตั้งหลายมื้อเลย เอ้ยหมอกขาวลากบ่เห็นหยังเลย หมอกขาวอากลาก แต้มใหญ่ๆจัดอีกสักแต้มไหมเนาะวันนี้ พี่น้องได้ลุ้นกันอยู่ครับมื้อนี้ มาแล้วแต้มหนึ่ง ปลากรายปลากราย
บอกเลยว่าตรง
เงียบทะเนาะหลายคันแล้วแต้มเดียวอยู่เลย ครับพี่น้องใกล้สิเบิดแล้วเบียดบาดเลย เงียบอิงติ้งแท้ โอ้ยปลาน้อยแตกสวดๆเลยพุ่น ครับพี่น้อง เบิดแล้วครับเบ็ด ได้แต้มอยู่ครับได้แต้มหนึงอยู่ ถือว่าบ่พลาดครับเช้าแรก นะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อย ขึ้นไปเบิ่ง ตัวปลาทั้งโคกอีกครับ ตอนตักมันมืดไม่ค่อยเห็นดี กับว่าขาดครับพี่น้องไส้นี่ก็ประมาณ2 โล 3 โล ปลากายครับ ว่ามันปลาข้าวดีใจเบิดพี่น้องเลย มากับพันหน่อย เราใส่หอดหมวกกันน็อกได้พายเรือ <laughs> บ่ธรรมดาเลยเรา นะครับพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศสดชื่นแจ่มใส ครับ
ยังละ
โอ้
<laughs> ตัวน้อย
ห้อยปลาน้อยตัวนี้
ห้อยปลาน้อย
ครับพี่น้องผลงาน ก็ถือว่า บ่ขาดนะครับ2-3 โล เช้าแรกครับก็โอเค ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลง ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ช่องพรานกองบ้านๆครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม